แจกเป็นชุดกับ premium set จาก Online Station รุ่นรับฟรีทั้งเสื้อฮู้ดหมวก เสื้อยืด สายรัดข้อมือ ครบเซตจำนวน 5 รางวัล มูลค่ารวมกว่า 2,000 บาท ทั้งหมดนี้เพียงแค่ดาวน์โหลดหนังสือ LBK ในรูปแบบดิจิตอล ราคาเล่มละ 119 บาทเท่านั้น ซื้อได้ง่ายๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือระบบ True Move H เพียงแค่กดดอกจัน 4719 119 2405 0014 ซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 สิงหาคม ประกาศผลวันที่ 19 สิงหาคม สามารถติดตามรายละเอียดและผลการประกาศรางวัลได้ที่แฟนเพจ True Book ผู้ที่ได้รับรางวัลจะได้รับการติดต่อกลับจากเจ้าหน้าที่ สวัสดีชาว Online Station ทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมคุงเช่นเดิมกับรายการ Future Gamer Top of the Week รายการจัดอันดับสุดมันสำหรับคอเกมโดยเฉพาะครับ พูดถึงเวลาที่เราจะทำวิดีโอเกมออกมาสักเกมหนึ่งนะครับ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรใช่ไหมฮะ โดยปกติแล้วนะครับเราจะเห็นทีมพัฒนาใช้เวลาประมาณ 3-5 ปี ในการทำเกมออกมาสักเกมหนึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นเวลามาตรฐานของเกมฟอร์มยักษ์ส่วนใหญ่นะครับ แต่วันนี้เราจะมาดู 5 อันดับเกม PC ที่ใช้เวลานานกว่านั้นเยอะครับ เรียกได้ว่าคนเล่นรอกันจนเหงือกแห้งเลยทีเดียว 5 เกมนี้จะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยดีกว่าครับผม อันดับที่ 5 spore ผลงานชิ้นเอกจากเจ้าพ่อเกม Sim Will Wright ที่ให้ผู้เล่นพัฒนาเจ้าเซลล์ตัวเล็กตัวจิ๋วพัฒนากลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิต สร้างสังคม สร้างอาณานิคม และออกสู่อวกาศเพื่อขยายอาณาจักรต่อไป คุณไรท์เริ่มพัฒนาเกมนี้ตั้งแต่ปี 2543 ซึ่งในช่วงเวลานั้นทีมพัฒนาของเขากำลังวุ่นอยู่กับ The Sims Online จนกระทั่งอีก 4 ปีต่อมาก็มีข่าวลือว่าทีมของเขากำลังพัฒนาเกมนี้ในชื่อ Sim Everything แต่คุณไรท์ก็ยังอุบเงียบจนกระทั่งในปี 2548 จึงประกาศอย่างเป็นทางการว่าทีมงานกำลังพัฒนาเกมนี้ในชื่อ spore ในช่วงของการพัฒนานั้นตัวเกมมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว จากสิ่งมีชีวิตในเกมที่ดูดุดันและโหดร้าย กลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูน่ารักยิ่งขึ้น และด้วยสเกลเกมที่ใหญ่และมีเนื้อหาค่อนข้างเยอะทำให้ต้องประกาศเลื่อนอีกหลายต่อหลายรอบ จากปากของ CEO EA เองที่บอกว่าเกมจะเสร็จประมาณไตรมาสที่ 1 หรือไม่ก็ไตรมาสที่ 2 ของปี 2551 แต่แล้วตัวคุณวิลไรท์เองซึ่งให้สัมภาษณ์ว่าเกมจะเสร็จในประมาณกลางปี 2551 เช่นกัน ซึ่งในขณะนั้นมีเว็บเกมหลายเว็บคาดการณ์ไว้ว่าเกมน่าจะต้องติดโรคเลื่อนอีกรอบ จนในที่สุดเดือนกุมภาพันธ์ 2551 EA ก็ออกโรงประกาศว่าจะวางขาย spore ตอนต้นเดือนกันยายนปี 51 นี้แน่ๆ โดยไม่มีการเลื่อนอีกแล้วนะครับ ซึ่งเกมก็ออกวางขายได้ทันเวลาจริงๆ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเกมที่ใช้เวลาถึง 8 ปีในการพัฒนาครับ อันดับที่ 4 Team Fortress 2 ก่อนอื่นขอให้เราลืมภาพตัวละครสไตล์การ์ตูนทั้ง 9 คลาสที่เราเห็นในเกมปัจจุบันทิ้งไปก่อนครับ เพราะในตอนต้นของการพัฒนาเกมนี้นั้นไม่เหลือเค้าของภาพที่คุณเห็นอยู่ในปัจจุบันเลยทีเดียว ทีมผู้พัฒนาเริ่มจากการทำ mod ให้กับเกม Quake ภายหลังถูกวาลจ้างตัวไปในปี 2541 และเริ่มพัฒนาเป็นเกมภาคแยกออกมา จาก trailer ที่ออกมาในงาน E3 ปี 2542 นั้น จะเห็นได้ว่าเกมจะเน้นหนักไปในทางการรบทางทหารที่สมจริง เป็นเกมเชิงกลยุทธ์ ซึ่งรวมไปถึงบทบาทที่ผู้เล่นจะได้เป็นผู้บัญชาการโดยดูการรบในมุมมอง top down เลยทีเดียว นอกจากการออกแบบที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้ว ที่เกมพัฒนาช้าๆ ก็เพราะมีการเปลี่ยน engine จากกราฟิก Gold Source ไปใช้ซอสที่วาลใช้มาจนถึงปัจจุบันทำให้ตัวเกมเสียเวลาเขียนโค้ดขึ้นมาใหม่อีก จนในที่สุด 7 ปีต่อมา ผู้พัฒนาก็ประกาศเปิดตัวเกมนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในงาน EA Summer Showcase ซึ่งรูปแบบการเล่นเน้นกลยุทธ์เชิงทหารถูกถอดออกไป แต่ใส่สไตล์การเล่นแบบประจันหน้าอย่างรวดเร็วกับตัวละครการ์ตูนเข้ามาแทน และตัวเกมก็ได้วางจำหน่ายปลายปี 2550 ในที่สุด ซึ่งทั้งหมดนี้ใช้เวลาพัฒนาไปถึง 9 ปีเลยทีเดียวครับผม อันดับที่ 3 Prey เกม First Person Shooting ของ 3D Realm ที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นทอมมี่ หนุ่มเชื้อสายอินเดียแดง ซึ่งเจ้าตัวกับแฟนสาวเจนและคุณปู่เอนิซี่ของเขาถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไป ระหว่างที่ถูกจับเข้ายานแม่ มีสิ่งมีชีวิตลึกลับบนยานคอยช่วยให้ทอมมี่หลุดจากพันธนาการ และเป็นที่มาของการดิ้นรนเอาตัวรอดเพื่อช่วยคนรักของเขา เริ่มแรกเดิมทีนั้นนะฮะเราต้องย้อนเวลากลับไปในปีพ.ศ. 2538 หลายๆคนในที่นี้อาจจะยังไม่เกิดกันด้วยนะฮะ ซึ่งมีคุณทอมฮอลแกเป็นหัวหอกในการพัฒนาเกมนี้มาก่อน แต่หลังจากนั้น 1 ปี แกก็ทิ้งโปรเจกต์นี้และลาออกไปตั้งบริษัทใหม่กับเพื่อนซะงั้น ทำให้ทาง 3D Realm จึงต้องหาทีมพัฒนามาใหม่ ซึ่งในสมัยนั้นเกมนี้พยายามชูโรงเรื่องของ Portal หรือระบบประตูมิติเอาเสียมากๆ แต่ปรากฏว่าทางทีมพัฒนาชุดต่อมาไม่สามารถทำได้จริง และต้องพับโครงการไป ซึ่งทาง 3D Realm นั้นก็พยายามชุบชีวิตให้โปรเจกต์นี้อยู่หลายครั้งมาก จนในที่สุดปี 2544 Engine เกมในสมัยนั้นก็เอื้อให้ระบบประตูมิติในเกมใช้งานได้เสียที ทาง 3D Realm จึงจ้างให้ Human Head Studio พัฒนาเกมนี้ต่อไป และสุดท้ายในปี 2549 เกมก็ได้เลิกวางจำหน่ายเสียที รวมเวลาเกมนี้แล้วนะฮะ ใช้เวลาพัฒนาไปทั้งหมดถึง 11 ปีด้วยกัน อันดับที่ 2 Diablo ภาคที่ 3 เกม RPG ในตำนานจากค่ายพ่อมดน้ำแข็ง Blizzard ซึ่งมีเนื้อเรื่องต่อจากภาคที่แล้วมาอีกถึง 20 ปี โดยทีมงาน Blizzard North เริ่มพัฒนาภาค 3 ในปีพ.ศ.
2543 ทันทีที่ภาค 2 วางจำหน่าย ซึ่งในตอนนั้นยังมีทีมงานจำนวนไม่มากที่ทำเกมภาคนี้อยู่ การพัฒนาเกมนี้จึงค่อยเป็นค่อยไป จนกระทั่งในช่วงต้นของปี 2546 บริษัทเกิดปัญหาเรื่องการเงิน และทีม Nod นี้ก็เกิดความขัดแย้งกับทางหัวเรือใหญ่ของ Blizzard คุณบิลโรเปอร์ ซึ่งเป็นรองประธานของ Blizzard North ในขณะนั้น และพรรคพวกอีก 3 คนจึงลาออกกันไปตั้งบริษัทใหม่ ก่อนที่ทุกคนจะทยอยออกไปตามๆกัน ท้ายที่สุดแล้ว Blizzard North ก็ไม่ได้ไปต่อ และต้องปิดตัวลงกลางปี 2548 แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีเหลืออยู่บ้างครับ คนที่ยอมอยู่ต่อได้ถูกโยกย้ายไปรวมกับทีมใหม่ และเริ่มเดินเครื่องพัฒนาเกมตั้งแต่ต้นอีกครั้งในปี 2549 และทาง Blizzard ได้ประกาศเกมนี้สู่สายตาชาวโลกเป็นครั้งแรกในปี 2551 หลังจากรอแล้วรออีก ทางบริษัทก็ประกาศให้ผู้เข้าร่วมทดสอบเกม beta ปลายปี 2554 จนถึงต้นเดือนพฤษภาคมปีต่อมา บริษัทก็ได้วางจำหน่าย Diablo ภาคที่ 3 นี้ในที่สุด ปิดฉากการพัฒนาที่กินเวลายาวนานถึง 12 ปี อันดับที่ 1 Duke Nukem Forever เกมวีรบุรุษของชาวมะกันผู้สาดกระสุนใส่เอเลี่ยนไม่ยั้งอันแสนโด่งดัง หลังจากความสำเร็จของ Duke Nukem 3D ทำให้ทาง 3D Realm อีกแล้วเหรอ ก็เดินหน้าพัฒนาภาคต่อของเกมนี้ขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2539 ซึ่งทางทีมผู้พัฒนาคาดว่าเกมนี้น่าจะเสร็จไม่เกินกลางปี 2542 แต่ไปไปมาๆเกมกลับมาเสร็จเอาปี 2554 เสียนี่ ตัวเกมผ่านการเปลี่ยน engine กราฟิกมาถึง 3 ครั้ง เปลี่ยนไปขนาดไหนลองไป search ดู trailer ปี 41 44 และปี 50 ดูนะครับ และในช่วงท้ายของการพัฒนาเกม ทีมพัฒนาใช้งบบานปลายไปหน่อย รวมกับ 3D Realm ที่มีสถานภาพทางการเงินไม่ค่อยสู้ดีนักทำให้ต้องปลดทีมที่ทำเกมนี้ออกทั้งทีมในเดือนพฤษภาคม 2552 ทางผู้จัดจำหน่ายหรือ Publisher อย่าง Take-Two Interactive ก็ไม่รอช้าครับ เตรียมฟ้อง 3D Realm ทันทีด้วยที่ข้อหาทำเกมนี้ไม่เสร็จ และน่าจะเหลืออดเพราะให้งบพัฒนามาหลายปีแล้ว แต่สุดท้ายก็ยอมความกันไป ถึงแม้ว่าทีมพัฒนาจะถูกเด้งออกยกทีม แต่ก็ขอชื่นชมสปิริตของพวกเขาที่ยังนั่งพัฒนาเกมต่อจากที่บ้าน และทีมพัฒนาจากทางบ้านนี้ก็ก่อตั้งสตูดิโอที่มีชื่อว่า Triptris Game และเซ็นสัญญากับทาง 3D Realm เพื่อพัฒนาเกมต่อ ประกอบกับบริษัท Gearbox ขอซื้อสิทธิ์ความเป็นเจ้าของจาก 3D Realm ไป และทาง Gearbox เองก็หาผู้จัดจำหน่ายได้เป็น 2K Games ทำให้เกมนี้ได้วางแผงจำหน่ายในเดือนมิถุนายน ปี 2554 ได้สำเร็จ ซึ่งกินเวลาทั้งหมดทั้งสิ้นไปถึง 15 ปีเลยทีเดียวครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 5 เกมที่ผู้เล่นหลายคนรอกันจนเหงือกแห้งเลยทีเดียว หวังว่าเทปนี้น่าจะถูกใจเกมเมอร์ผู้ที่ชื่นชอบเรื่องราวดราม่าในวงการพัฒนาเกมนะครับ จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ที่เกมออกมาช้าก็มีปัจจัยเพียงไม่กี่อย่าง ถ้าไม่ใช่เนื้อหาของเกมที่เกินขอบเขตก็เป็นเรื่องของความขัดแย้งทีมงานในองค์กร ไม่ก็เป็นเรื่องของงบประมาณ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เราจะได้เห็นเป็นข่าวในวงการเกมกันอยู่เสมอสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ทีมงานจัดอันดับอะไรอีกก็โพสต์กันเข้ามาได้ หรือถ้ามีเกมอื่นนอกเหนือจากนี้ที่กินเวลาพัฒนายาวนานเหลือเกิน ก็คอมเมนต์บอกเราไว้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วพบกันใหม่วันอังคารหน้าอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Future Magazine กันด้วย ที่สำคัญครับกด subscribe ช่อง Online Station กันด้วย แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีลาก่อย
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station